ไม่เขาย่าง ย่างต้นนี่
สาวลินก็พออย่างอีกเนาะ พอยังเถา
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ อุ้ย ละโงกเหลืองพี่น้องโอ้จุ่ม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 ดู สองดอกครับพี่น้อง
นี่แม่นเฮาอยู่หั่นเนาะ
งามๆเลย ไปดาวพอละโงกครับพี่น้อง <laughs>
โอ้ยโง่นะจ๊ะ
เอา ไปดาวแดดอังคารแล้ว
นี่จ้านี่
ดูดะ
โอ
เอาโอ้สองดอกหมดตัวนะ
้
ละโงกขาวพี่น้อง กำลังจุ่มๆอยู่เลย มืองามๆมาแล้วครับแม่เพ็งพอเห็ดผึ่งขม
ผึ่งขมดง
ผึ่งขมดงครับ อู้ขาบอกเอ้าแม่นขาอู้ดอกจุ่มตัวหนึ่ง
ใช่ทั้งพี่
เปิดเปิดเปิด โอ้
อ๋อนี่ตัวนี้หลุด
จุ่มกันเลยเอ้า
หลุดหลุดตัวนี้ล่ม
เก็บเลยนะ <laughs> ควักแบบนี้ อีกแล้วครับพี่น้อง ฝากห้อง อย่าเพิ่งฝนเด้อให้ถ่ายคลิปให้ลุล่วงให้ ตลอดปลอดภัยก่อน <laughs> ให้รอดฟังก่อน
พี่น้อง
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องเบลไลฟ์สไตล์ทุกคนทุกคนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ บ่าวเบสสาวลินแม่เพ่งป้าดาวครับ
ดีค่ะมื้อนี้มาครบทีมจ้า
มื้อนี้มาครบทีมครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อยู่ไม้ปลาบ้าน ไม้ปลาเขื่อนตะเก้า ไม้ปลาบ้านเขื่อนแก้วนี่แหละครับมื้อนี้เขามาปลาลึกครับพี่น้องของเขื่อนตะเกาเนาะ โอเคครับมื้อนี้ก็วันที่23ครับเดือนพฤษภาคม2568ครับพี่น้องไปมาลุ้นนำกันนำบ่าวเบสสาวลินครับว่าสิพ้อเฮ็ดหยังนะครับ
บอกเพิ่นนำว่ามื้ออื่นบ่ได้หาให้
มื้ออื่นบ่าวเบสก็ขอหยุดหนึ่งมื้อครับบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเนาะครับเพราะว่าไปธุระครับเดินทางไปโคราชครับผม มื้อนี้ก็ คงสิถ่ายอีกหนึ่งคลิปแล้วก็พุ่นแหละประมาณวันที่25แล้วครับอาจจะได้มาถ่ายใหม่ครับมาหาเห็ดใหม่นะครับ โอเคครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดซับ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 ให้มาเบสน้ำด้วยครับโอ้ยอย่างเนาะมันคือว่าติดๆขัดๆไป มา ตามมาเบสเป็นรุ่นกันเลยครับว่าสิมานบ่มานนะครับไปพอแล้วครับตอนนี้หนึ่งไข่เห็นขาวๆแล้วครับไป นี่ครับผม
นี่ของนางหาแล้ว
มาเบิ่งพี่น้อง อุ้ยไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ นี่ อันนี้ สำไข่ไก่ <laughs> ถือว่าใหญ่อยู่เด้ในช่วงนี้เนาะ นั่นคือขึมๆต้องเปิดแฟลชบ่ ขนาดออกมาสายปานนี้ จะเปิดแฟลชเลยดีกว่า จะเปลืองแบตหมดละ
คือ
มาแล้วครับผมดอกแรกแห้งหวาน คูณตาเต็มตาเด้อปะนี่ สาวลินก็พออย่างอีกเนาะ พอยังเถา
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ อุ้ย ละโงกเหลืองพี่น้องโอ้จุ่ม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 ดูสองดอกครับพี่น้อง
นี่แม่นเขาเอาอยู่หั่นเนาะ
งามๆเลยโอ้ยเอาละ
ออกให้ทีละสองบ่
ตอนแรกก็ไข่ขาวเนาะเห็ด ละโงกขาวเนาะ
บ่ แม่นอันแรก
อันหยังแม่นบ่
บ่
นี่บ่แม่นบ่
แม่น
อุ้ย มาคือกันโอ้ยเนาะเห็ดเบื่อ <laughs> เกือบดีใจมาพี่มาพี่มาพี่ อ้าว
ว้าว
จ๊ะเอ๋
อุ้ยห้อยเพิ่นเหยียบ
อุ้ย อู้ถือเขาเหยียบไป
ถือเพิ่นเหยียบโอ
ดอกหนึ่ง
้ยเนาะ สามดอก
โอ้ยตายแล้ว คือเห็ดบาปเห็ดละโงกเหลืองข่อยแท้สีสันฉูดฉาด
เบิ่งห้อยเหยียบเด้อพี่น้อง
เปเล็ดเป็ดเลยดูนะ
จะได้ดอกนี่เด้
เอาได้อยู่ไปแกงกินกันได้ เอามีไข่พร้อมตัวนั้น นั่นนะไข่หน่อยอยู่ไหมปิดไว้ โอ้
เขาเหยียบแม่
ไปดาวพอละโง่ครับพี่น้อง <laughs> เอา ไปดาวเดี๋ยวอังคารแล้ว
นี่จ้านี่
ดูดา
โอ
เอา
้
อู้สองดอกตัวนั้น ละโง่ขาวพี่น้อง กำลังจุ่มๆอยู่เลย มืองามๆมันแล้วประดาวแฟตเนี่ยมันมืดใต้ห่มใหม่เนาะเนี่ยมันเห็น
นี่จ้า
<laughs>
มาสองดอกแต่ว่าบ่ใหญ่ดอกดอกหนึ่งใหญ่ดอกหนึ่งบ่ใหญ่จ้ะ
ว้าวเอาสำนีกระมานอยู่
มาแล้ว
เห็ดผึ่งขมดงครับพี่น้อง โอ้
ห้อยเพิ่นย่างผ่านละเหยียบเห็ดละโงกถิ่มสามดอก
คลิปวันที่21ก็ได้อยู่ได้เห็ดผึ่งขมดงแต่ว่าบ่ได้ แต่วางปิดคลิปบ่ได้บอกเนาะ นี่ เอาใส่ในถุงไว้ลืมบ่ได้เอามาจัดได้ใส่ตานะหมู่
โอ้ย หัก มุนหมด มาขึ้น
ว้าย
มาทิ่ม
เห็ดผึ่งขมดง ไม่เพียงพอเห็ดผึ่งขม
ขมดง
ผึ่งขมดงครับ อู้ขาบ่เอ้าแม่นขาอู้ดอกจุ่มตัวหนึ่ง
ใช่ทั้งพี่
เปิด โอ้
อ๋อนี่ตัวนี้รุด
จุ่มกันเลยเอ้า
ตัวนี้ล่ม
เก็บเลยนะ ขมดงโอ้โห
ขา
ลูกไหม ลูกยังไรเลยยังขึ้นมาเบิด นี่ครับพี่น้องมึง
ขา
อันนี้ยัง
บ่ฮู้
ขาวๆ
บ่ฮู้
แม่นเห็ดผึ้งไข่บ่
บ่ฮู้ บ่แม่นบ่แม่น
เห็ดผึ้งขมอีก พี่ตัว อันนี้ก็แม่นนะ
อืม
เอาขึ้นลมเอาหัวหลุดอีก
เอาหัวหลุดอุ้ย
โอ้
ถือเขาเตะเอาบ่
ป๊าดหลายที
เอาหัวหลุดอีกเลย
ปุ่นอีกลมอีก ข้างๆอีก โอ้พี่เลี้ยงพี่เลยไหมพี่
เลียนไปทุนเลย
ค่อยออก เป็นเสียระยะห่างๆ นั่นอีกนะ เดี๋ยวนะต้องย่างระมัดระวัง เดี๋ยวนะมาเบ็ดลบมาลังตรงไหนกัน
มันมีหมู
นะ
หัวหลุด
อีกก่อน เอ๊ะ
นี่
ใส่ใบใหม่ พี่ พี่อีก นู่น เบิ่งครับพี่น้องโอ้
อยู่ได้นั่นแหละมันอืดุ
จ่มๆเลย งามเลยครับ
ผมดู
นี่แหละหลังจาก เห็ดผึ่งขมยูคาออกปุ๊บกะ เห็ดผึ่งขมดงต่อเลยได้ครับ
ผมดู
<laughs> เอาละครับคุณ ว้าว ไปลุ้นกันต่อครับผมมาสิพอเห็นยังอีกครับเอาหัวหลุดนั่น
โอ้เจ้าเตะเอาดิ้
โอ
ก็โตเตะบางหันดิตัวย่างเตะเอาเมื่อกี้
<laughs> เอา อู้ดอกงามแงพี่น้องเบื้องขาครับเห็นบ่
ลูกชายย่างครับ
นี่แหละคันเห็ดผึ่งขมดงขาสีใหญ่ ดอกสีก็งามพร้อม
เอาหลุด
แต่มันก็มีบางดอกบ่สมบูรณ์เนาะ
ไหนล่ะ
นี่แม่ขอมไปนะ แม่เพ่งมาอีกแล้วครับ <laughs> มาเบิ่งครับพี่น้องเห็ดอีหยังครับ
บ่มี
ทองเหลืองอลาม
เห็ดขาคนนั่นแหละทองเหลืองแซ่บ
บ่แม่น เห็ดผึ่งทองเหลือง
หาพี่หาพี่เอายาวๆเลย
มันเป็นคือจังเห็ด
เออมามา
เอ้า อู้นี่ข้างหลังอีกไหม
นั่นแหละมา
เอ้า ออกสมประสานเลย อู้เอ้า
ว่าคลิปมาราธอนเด้อ พี่ ตองพี่
ไปใส่อีก โอ้เป็นจุ่มเลยตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงปะ ป้าดาวพอละโงกอีกละ
อ่ะ โอเค
ว้าวหมานคักคำพี่น้อง <laughs> เอา นี่บ่
นี่จ้าดอกเดียวมันมีดอกเดียว
ดอกเดียวบ่ โอ้บ่มีหมูเลยเบิ่งแล้วเนาะ
บ่มีหมู่มาเอ้ยมาดอกเดียวมา พี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดละโงกงามคักพี่น้องนี่
มารอผู้เดียวเลยเนาะ ว้าว มีแต่จุ่มๆเลยครับมื้อนี้
จูมมันเลยมันกำลังออกจ้าพี่น้อง
มา ยังวันบ้านจักดอกเลยตั้งแต่พอมานี่ กำลังไข่ๆจุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ผมดอก
ปาดพี่น้องขมดง
เบิ่งเด้อ
เป็นดงเลย
ดอกมัน
โอ้ ดงง่ายๆเอา
เบิ่งเด้อพี่น้องขา งามคักเอ้ย
ปาดขาแม่ ขาใหญ่แห้ง นี่แหละกันสมบูรณ์เป็นแบบนี้แหละ เนื้อแตกสะเลย
มาบางสองมือนั่นบ่ทันเห็นเนาะ เบิ่งพี่น้องขา
เฮามานี่มันที่ไหนมัน20บ่
เออ วันที่20
มาเบิ่งซื่อๆ
มาเบิ่ง ก็ได้เฮ็ดเพิ่งนั่นไปเด้ มาเบิ่งเฮ็ดเพิ่งเขาน้อย มันบ่ได้
แต่บ่พอ
มันดอก
อู้พุ่นอีกหมู่สองดอกพุ่น
พูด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 
มันไหลออกมาทางพี่อู้
เปิดไว้อยู่บ่เห็น
พี่แม่ อ้าวถือเห็ดซะล่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ออกก่อน อือหือ
งามคัก
อึ๊บ นี่
ลาบเสียเด้อ
โอ้เป็นจุ่มเลยหมูนี่ พี่ โอ้
หา
อีก
เฮาคือหมานไปเฮ็ดขมเถอะนี่
แนมยากได้เนาะ มันสีม่วงๆคือใบใหม่เลย เห็ดผึ้งขมนี่เบิ่งเด้อหลังดอกเขาสิมันๆขึ้น
อันนี้มันอยู่ในแดด
ราคาก็ใหญ่
อันอยู่ในห่มก็เป็นม่วงเลยแหละ
แต่ม่วงบางดอกนี่คันห่มแห้งๆนี่ม่วงแบบม่วง
ม่วงเข้ม
ม่วงเข้มเลยอ่ะ
ก็เบิ่งว่านี่จ้ะ
ว้าว นี่เห็นบ่ ม่วงเข้มแห้งมันสิบ่สีคือบ่คือเห็ดยูคาเด้
สวยมากนี่เห็ดขม
เห็ดยูคาเคยออกบ่ได้ก็ไปเก็บบ่นั้นเลยเด้อพี่น้องคัน
นี่จ้า
แล้วก็คือกันเลยเห็ดขมดงก็คือกัน
เห็ดขมดง
เคยเห็นขมดงออกบ่งใดเคยเก็บบ่งใดก็ไปเก็บบ่งนั้นก็ได้คือเก่า มาแล้วปามาแล้ว
นี่ดอกเดียว
นี
โอ่
งูขาว
้ ขาว
จูมงามงาม
มันสิออกเห็ดละโงกขาวก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวนะ โอ้ย นี่ไปถ่ายก่อนว้าว
ว้าวได้เก็บเห็ดละโงกขาวเลยพี่น้อง
งามเฮง ขาวจุนพูน
ขาวจนพูน กำลังจุบุจุบุเด้อพี่น้องบ่ทันบาน
เบิ่งบ่าวเบส เฮ็ดอิหยังไว้ <laughs> เบิ่งผลงานดิ
มันปิดหั
มุนค่าบุตร <laughs> ความรู้สึกเหยียบแบบรู้สึกเลยเหยียบวึบหนุ่มลงบุ๊บเลยอ่ะ
วมันปิด เอาบ่ได้ไว้
โอ้ยไว้เป็นเสือไปนั่น
ดอกมัน
เอาแต่ดอก เบิ่งนี่ ดอกวันหนึงก็สิไข่ๆแบบนี้แล้วมั้งนี่อู้เบิ่งขาพี่น้อง
ขา ใหญ่แฮง
<laughs> จังไดมันอลังการเลย
ถือ
อู้ <laughs> ขาจะได้อ้วนครับ สมบูรณ์แฮงเนาะ เห็ดผึ้งตอง
เอาได้บ่น้อ
จะเออู้ทอง
โอ้ย
เสียดาย แถวนี้ก็ ดงเห็ดผึ้งตองเด้อครับพี่น้อง
โอ้โอเค
แต่ <coughs> ดอกที่สอง แต่ได้ดอกเดียว <laughs> พอสองดอกได้ดอกหนึ่ง เฮ้ย น่าจะเห็ดผึ้งขมดงนี่แหละถึงน้ำฝน
นี่นะเห็ด
ขึ้นมาเลย อุ้ยแม่นบ่ฮะ
แม่นบ่เห็ดผึ้งหยัง
เห็ดผึ้งหวานบ่
เออนี่
เดี๋ยวแกะซิมมึง
เอาเบิกชิมเบิ่งเด้อ
เอามีดปาดทางข้างมา เบสสิซิมขาเบิ่ง
เดี๋ยวปาดตีนออกก่อน
มาเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง โอ้คือหยาแท้เนาะเอาโคนๆหน่อย <laughs> บ่มั่นใจว่ะ นี่เอาแบบโคนๆกลางๆมันนี่ไหม
เอาตัวนี้เนาะ
ปาดนี่แปดปาดแบ่งเนี่ย นั่นแหละ
โอ้มีกระบอกเขาไปเลย
มีก็บ่เป็นตา บ่เป็นตา
เอา
<laughs> นี่ เบิ่ง นี่วิธีการซิม
ขมบ่ เฮ็ดผึ้งหยังวะ
อิหยัง
เฮ็ดผึ้งหยัง
ขมปิด
เฮ็ดผึ้งขม
ของแท้
เอาไปดูใส่กันได้เนาะ เฮ็ดผึ้งขม ดอกใหญ่
เห็ดเพิ่งขม
เออ
ถึงน้ำฝนสีตก
<laughs>
<laughs> นึกว่าเห็ดผึ้งหวาน
เนาะพระจิหูบังสีมันบะ
โอ้
โอ้มาเบิ่งเต็มกระตาอยู่พี่
เออพี่น้องเอ้ยขมปิด
นี่
นัวเลย
โอ้ยบ่ฮู้แล้วอาเบ็ดไปอาเบ็ดไปสอนอาเบ็ดไปกินแล้ว
ดี รุ่นนี้ดีบ่ต้องใส่เลย
ลุ่นดีลุ่นดีอยู่ในโต
โอ้เพียวๆเลย
ลุ่นดีในโตเลย
ของดี
ฟ้าติดลิ้นเลย
ฮู้แล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ ไอ้อีหยังอ่ะ
นี่ดู
ก็มันยังตัวเดียวเอง
ตัวเดียวนี่สองตัว
มื้อนี้มาเบสิพาเบิ่งเห็ดผึ้งขมดงที่แบบหน้าตาอัปลักษณ์แฮง
ไม่ผู้ใดไม่กินเห็ดผึ้งถิ่ม
อันนี้บ่แม่นครับ <laughs> พี่ ของแท้ครับอู้ยเห็นบ่นี่เบิ่งขาติล่ะ โอ้ยหมานครับหมานแล้วขาใหญ่แห้งเบิ่งเนาะ
มันซับไปพุ่นเลย นั่นละโงกมันหันบาน
โอ้ เห็ดผึ้งขมดง โอ
ขา
้
ขาใหญ่แฮง
ขาอลังการเลยเด้อขา
เหยียบกิน
นี่แหละเห็ดผึ้งขมดง
เหยียบกินเนี่ยเขาบ่เห็นสิดี
บ่าวเบสสิบอกว่าขานี่บ่ต้องเว้าถึง พุ้น <laughs> ผู้ใดเคยไปเก็บเห็ดผึ้งเขาอยู่เนี่ย เขาหอมดงอยู่จรัสนี่สิฮู้เลยว่าขามันใหญ่แฮง
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ต้นดอกหนึ่ง สองดอกก็คือ
เห็ดผึ้งขมดอกเป็นหยังบ่ดี หาเบ็ด
ขาใหญ่ โอ้ ละโงก
บ้านจ่อย
เอ้า หักกลางอีกเว้ย
โซ่แน่ก็บ่ได้เนาะ
เห็ดผึ้งเขา
ฮอยเหยียบเลยพี่น้อง
โอ้ย
ฮอยเหยียบ
ไอ้ยังครับ
เห็ดเอิ้นเห็ดหยังน่ะ
เห็ดผึ้งเขาน้อยครับ เห็ดผึ้งเขานี่
มีดอกเดียว พ้อดอกเดียว
อุ้ย คือสิได้พ้อครับ เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว หัวแดะแหล่ปื้อๆ
เดี๋ยวสิไปฟังเพลง
เวลาแนมนี่หายากยากเนาะ แหล่คือใบไม้เลย ดอกนี้พี่น้อง อู้ หอมหุยเลย กิน โอ้ย หัวดอกคือจังนองแนงนองแนง
เขาย่างเตะกันยังวะ
บ่ ดอกบักใหญ่เลย
ย่างเหยียบน้ำ ย่างเตะน้ำพอ
ขาใหญ่ดอกใหญ่เลย เห็ดผึ้งขมดง ดอกหนาเนาะ
ดอกหนา โอ้ย หลุดเลย
ของดีนะ เออ ดีอีหลี
เอ๊ะ น้ำ
หนึ่งไข่ ช่วงนี้เขาสิออกเป็นคู่กับดอกเดียวเนาะ ยังบ่ออกแตกโคก
งูขาว
นี่ไง ยังบ่ออกเป็น ยังบ่เข้ากลุ่มเข้าหมู่ ตอนนี้สิออกห่างๆ ครับ
เขาแย่ง
โอ้ เห็ดผึ้งขานกยูงครับพี่น้อง
งาม
นี่ ขานกยูงบ้านบ่าวเบสสิเป็นสีน้ำตาลนี่แหละ แต่หากหวานเด้
แซ่บหลาย
แซ่บเลยครับ นี่ เบิ่งสีทองเหลืองไอ้ห้อย
สวย
แต่สิงาม งามบ่ส่ำเห็ดผึ้ง เอ้ย เห็ดผึ้งขานกยูงแดงนะเนาะ เห็ดผึ้งขานกยูงแดง เห็ดผึ้งขานกยูงไอ้ดอกเหลืองๆ เขียวๆ นั่น อันนั้นสิงามกว่า แต่สีแดงสิงามสุด ตั้งแต่เคยถ่ายมาเนาะ แต่บ้านบ่าวเบสนี่เป็นสีน้ำตาล บ่ค่อยงามเท่าใดดอก แต่ว่ากินแซ่บคือกัน
ว่าต้นนี้กิน
หวานหวาน
แต่ว่าต้นนั้นขม
แม่น
ต้นนั้นขามอยากขม
โอ้ ละโงกดงครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ สีทองอร่าม <laughs> เอา สาวรินทร์มาแล้วครับผม ออกห่างๆ สิแหละ ได้พ้อหม่องละดอกสองดอกครับ ช่วงนี้ละโงกออกห่าง ยังบ่ทันเข้าหมู่ เลยยังไม่ได้พอซุ่มยุง <laughs> ตอนนี้บ่าวเบสสาวรินทร์ก็ได้แยกกับป้าดาวแม่เพ็งเข้ามาป่าลึกครับพี่น้อง พอดีแม่ไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งบ่าวเบสสาวรินทร์ก็มาอีกโซนหนึ่งมาเขามาก็พอแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเห็ดอีหยังนี่ไข่ไข่ ว้าวเอา ฝากกับห้องครับพี่น้องจากฝนสิมาฮอดบ่าวเบสสาวรินทร์มาเนาะนี่
เพิ่นเอาอยู่ตรงนี้เอง
มาลึกนำ ได้ยินแบบเบิ่มเบิ่ม
เพิ่นเอาอยู่ตรงนี้เอง
บ่ ไป เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าป้าดาวแม่เพ็งสิตามมาหรือเปล่า เดี๋ยวครับพี่น้อง สองเลยนี่แพ็คคู่
พุ่น จ้าเพิ่น่
นี แล้วก็มาพี่อีก พี่ จ๊ะเอ๋เปิดเปิดเปิดครับเปิดอู้ เอาเอา ว้าว บ้ามาหอดกับสีไข่เลยครับ หาออเดอร์หาออเดอร์มื้อนี้ <laughs> คนสั่งไว้หลายครับ
เขาเคยเอาอยู่นี่เนาะ
แต่บ่มีออเดอร์ให้เขาครับ <laughs> ควักแบบนี้ อีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ฝากกระหอง อย่าเพิ่งฝนเด้อให้ถ่ายคลิปให้ลุล่วงให้ ตลอดปลอดภัยก่อน <laughs> ให้รอดฟังก่อน อุ้ย
โอ้ยพี่ขี้น้อยจ้ะโอ้ย
ขึมมาเลยไหมมืดแป๊บเดียวเลย โอ้
ไข่น้อย
มา โอ้
ขาว
เห็ดผึ้งขมดงครับพี่น้องมันพออีกแล้ว
ตัวนี้
เป็นหมู่เป็นหมู่ ดอกงามพี่น้อง
เห็ดผึ้งเขาแถวนั้นเห็ดผึ้งเขานี่
เออเขาหัวหยองอยู่
ผู้ใดมาเก็บถิ่ม
นี่อีกนี่ เบิ่งคือจังหน่วย บักย่างเนาเลยสีคล้ายๆกันเลยพี่น้องเบิ่งยากครับ เตะไหม นี่ เขาหัวหยองพี่น้อง ดอกงามเลย นี่มีดอกหน่อยตรงนี้ เห็นว่าเขายางเตะล่ม ดีเห็ดผึ้งขมดงอีกแล้ว นี่ พี่ นี่ แล้วก็นี่ครับ เอ้าเจ้าเฮ็ดหยัง เบิ่งสาวลินแหมมาเคลียร์หลุมปังงังอยู่ล่ะ แล้วก็พุ่นนี่พุ่น โอ้ยเอา สาวลินจัดการ เข้ม
เห็ดป่าเห็ดผึ้งเขา ขมอยู่กับแม่เนาะ
แม่น แม่บ่มาก็เลย พุ่นอีกไหม ก็คือ นี่อ่ะ
ดอกใหญ่
อู้ โอ้ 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 ขา เอาติดกัน นี่ นี่
เดี๋ยวเห็นอยู่ข้างใน
เอาก่อน เอาดอกที่เห็นก่อน ดอกที่บ่ทันเห็นอย่าพึ่ง <laughs> นี่ นี่อีก บังเบิด นี่แหละคือดงเห็ดผึ้งขม
ดอกเฒ่าๆ
เอา นี่ เก็บซอยสาวรินกัน พี่ นี่อีก อันนี้สีคือเห็ดผึ้งขมยูคาเลย เนาะ เนี่ย หลังบ่แหล่อะ เอ้า คือปลางางอยู่นี่ เอา
เอา
เป็นยังว่าข่อยถามอยู่ว่าคือปลางางอยู่นะ
มันบักใหญ่นึง
เอา หมู่ใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้ย หลุดอีกแล้ว
เอา เอา เอาเลย เอา แม่นหัวหลุดหรือเปล่า คันนี้แม่นสิจับเอาแบบเป็นกอออกเลยเด้
บ่เอากอเนาะ
มื้อหน้าไว้มาเก็บใหม่อีกบ่ หม่องนี้ขายาวไหมเนาะ พุ่นน่ะ อู้ย สามดอก
ดอกนี้หัวก็สิหัก
จุ่มสามดอก พอละโงกดงครับพี่น้อง กำลังมื่นตากบ ขา <laughs> เบาเงาเถอะ กำลังมื่นตากบครับพี่น้อง มาเบิ่งไข่จัมโบ้อู้จัมโบ้อีหลี สุดยอดพี่น้องแมว <laughs> อู้ อลังการเลย ว้าว ไข่เป็ดไข่เป็ด
ขาว
ไข่เราขาวสาวที่พออีกแล้ว โอ้ละโงกดงอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ งามงามอลังการ โอ้พอดีสาวลินเลียวเขามาเห็นครับพี่น้อง โอ้ยหมานคักมันนี่ อลังการงานละโงก ไปออกป่าไปตามหาแม่ กับป่า เฮ็ดเพิ่งเขาหลังชมพูเลยนะ คือมีดอกเดียวตามจริงต้องเป็นหมู่ได้นี่ ออกมาจากป่าลึก มาตามหาแม่เพ็งบ่พอครับ <laughs> จักอยู่ไส
ถ้าคนเคลียร์แล้ววะ
โอ้บ่พอแม่เพ็งแต่พอเฮ็ดอยู่
น้องเขาเคยเอาเนาะ แต่เอาอยู่พุ่น
สาวเรียนมาหาแม่เพ็งบ่พอครับพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อยแล้ว
ว่าแล้วแล้วสิบ่นเห็ดผึ้งเขาอยู่นั้น
เมื่อยปะ ครับ นั่งท่าอยู่ข้างทาง แม่กับป้าบ่ออกมาจากเถื่อ จักไปอยู่บนไหนปุ่นี่ มาเบ็ดนั่งท่าอยู่รถครับ รอต่อไปเดี๋ยวถ้าเบิ่ง ผลงานแม่เพ็งกับป้าดาวครับว่าสิได้หลายปานใดครับ แล้วก็สิสรุปยอดเลยครับผม พอกันแล้วครับนี่โอ้ป้าดาวเนี่ย ละโงก3ดอก
3ดอก
ไอ้ตัวนั้นอยู่ใส่ไข่มันไข่สองไข่
นี่แหละอยู่นี่แหละบ่ไปได้
มันอยู่ทางล่างผม
นี่ดิ
ไปบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
ได้บักหลาย
ได้ละโงกได้ไข่เลี้ยงแถวกันอยู่
ได้ไข่ละโงกได้
ใส่ล่ะ
อยู่ป่าถึง
บ่บัดนี้ใส่ล่ะ
ปลาลึก อยู่ในถุงนั่นแหละรวมกันอยู่
ไปย่างแป๊บเดียว
หาเห็ดกอแดง
มาอลังการหมานสองกระตาครับ ไม้ ปลาเขื่อนตะเกา นี่บ้านหมู่บ้านแถวหมู่บ้านบ่าวเบสเองครับ
ลงจังสีจังคนจังมาใจตึง
อันนี้ เห็ดผึ้งขมดงครับ ล้วนๆเลยนี่หนึ่งกระตาพูนๆครับพี่น้อง อันนี้ ทั้งเห็ดผึ้งเขาแล้วก็เห็ดระโงกครับพี่น้อง มันเพิ่งครับ เกือบเต็มกระตาเกือบพูน <laughs> เต็มพอดี
เต็มตาพอดี
อ่ะหมานอยู่ครับสองกระตาครับผมโอ้สวยสีได้ครับ อ่ะโอเคครับก็ เดี๋ยววันที่
25
25เจอกันใหม่ครับผม ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินในคลิปใหม่ๆนะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินครับขอบคุณครับ บ่าวเบสกับบ่มีหยังแล้วบ่าวเบสขอจบคลิปไปเป็นสำนีครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมวันที่15พอกันครับบ๊ายบาย
25
ก็25 25
โอ้เสื้อ15เนาะ
15เบาเพียด
ลูกนู่นลูก
ไงเนาะ
คิดบ้านเจ้าของก็พอได้คิดอยู่ ไปไกลกับเปลืองน้ำมันรถ
ไปไกลกับเพิ่น
บ้านเฮามันก็ป่าใหญ่สุดปานนี้พูดป่าหม่องสุดหม่องอานั่นไปออกเดี๋ยวมันสิออก
บ่มองเฮาไปนรินทร์อันนั้นมีแต่กกบากเลย
พูดทางอาจเข็มทางเอา